ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยและก็ขอบคุณ เจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันมา และก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยครับท่าน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยคลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทาง สิบหก กรกฎาคม เราไปชมกันเลยเจ้านี้สตางค์ แนวทางดับสิบหน่วยบนตัวเดียว เจ้าของแนวทางก็ฝากมาดับเจ็ดดับเจ็ดตัวเดียว วันนี้เอกมินติดธุระ นิดหนึ่งก็เลยไม่ได้ลองให้ ต่อมาครับเจ้านี้ เพชรสุพรรณเต็มดับรวมรอสอนอ ก็เป็นแนวทางดับแต้มร้อยสิบหน่วยรวม ฝากมาดับแต้มสี่ แต้มเจ็ด แต้มเก้า ฝากมาดับแต้มสี่แต้มเจ็ดแต้มเก้า ฝากมาดับสามตัว ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่าน ก็เป็นแนวทางของ byppp สามตัว แนวทางสอนอบน หนึ่งสองสามสี่ห้าแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าแปด ฝากมาหกตัว เป็นแนวทาง ต่อมาครับใบนี้ครับ แนวทางสิบหน่วยบน สามตัว หก เจ็ดแปด หกเจ็ดแปด อดีตที่แล้วแปดเก้าศูนย์ก็ผ่านศูนย์ ก็ขอบคุณมาก ต่อมาเลยใบนี้เคน เคนฝากมาบนชุดเต็ม ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สองศูนย์ สองแปด สองเก้า สามศูนย์ สามเจ็ด สามแปด สามเก้า เก้าศูนย์ สองเจ็ด หนึ่งแปด ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ต่อมาเลย ชุดเต็มล่าง เคนก็ฝากมาสามศูนย์เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ สามหนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเก้า สามสี่เจ็ดสี่ สี่เก้า สามสองเจ็ดสอง สองเก้า รวมสิบสองคู่ ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่านก็เป็นแนวทางของ Zeedar ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้ว ดับคุมบนด้วย เต็มสามเต็มสอง สรุปแล้วผ่าน สรุปแล้วผ่าน แนวทางเก่าที่แล้วเต็มสิบหน่วยก็คือเต็มห้า ต่อไปครับแนวทางใหม่นี้ครับตัวใดเอ่ยเราไปชมกันเลย แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับเต็มล่างนะดับเต็มสองเต็มหนึ่งเต็มเจ็ด ดับเต็มสองเต็มหนึ่งเต็มเจ็ด ฝากมาสามตัวสามแต้ม เป็นแนวทางดับแต้ม ล่าง ต่อมาเลยเจ้านี้ เป็นแนวทางแต้มสองตัวล่าง ฝากมาแต้มหกเต็มเจ็ด ฝากมาเต็มหกเต็มเจ็ด ฝากมาสอง ฝากมา แต้มหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสอง แต่ดึงเต็มหกแล้วก็เต็มเจ็ดนะ ต่อมาเลยเจ้านี้ ดับเหลือเด่น ดับเหลือเด่นหน่วยบน ก็ฝากมาหนึ่งสามเจ็ด หนึ่งสามเจ็ด สามเจ้านี้รวมตัว ก็ฝากมาเหลือเด่นที่หนึ่งสามเจ็ด ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้แก้ เจ้าเก้ก็ฝากมาแนวทางแต้มล่าง ศูนย์สองหกห้าสี่หนึ่ง ศูนย์สองหกห้าสี่หนึ่ง ฝากมาหกตัวหกแต้ม ต่อมาใบนี้ครับ อีกหนึ่งแนวทางแต้มล่าง เจ้านี้ก็ฝากมาแต้ม สามสี่เก้าศูนย์หนึ่ง สามสี่เก้าศูนย์หนึ่ง ดึงเต็มสามแล้วก็เต็มสี่ ดึงสองตัว เป็นตัวเด่น ก็ขอบคุณมาก มาต่อการเจ้านี้เลย คนโคราชจับคู่สองตัวบน และก็แนวทางโชนสิบหน่วยแปดเก้าศูนย์หนึ่งจับคู่หกแปด เจ็ดแปดแปดแปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปด หกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าหกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ คลิปหน้าจอได้นะต่อมาเลยเจ้านี้สอนอสามตัว เจ้านี้ก็ฝากมาแนวทางสิบหน่วยสามตัว ฝากมาเก้า ศูนย์หนึ่ง ฝากมาเก้าศูนย์หนึ่ง ฝากมาสามตัวเป็นแนวทางอดีตที่แล้ว สามสี่ห้า ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่าน ก็เป็นแนวทาง ดับแต้มสิบหน่วยบน มาโยฟุซินฝากมาดับแต้มสอง ดับแต้มสองเต็มเดียว อดีตที่แล้วก็ฝากมาดับแต้ม ศูนย์ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับแต้มสอง ต่อมาครับเจ้านี้ โจแนวทางสิบหน่วยห้าตัว ฝากมาหนึ่งศูนย์สองแปดเจ็ด หนึ่งศูนย์สองแปดเจ็ด ฝากมา ห้าตัว ต่อมาเลยเจ้านี้ครับนะเต็มล่าง เต็มล่างของ K สิบสาม ฝากมา แต้มหกเต็มเจ็ดเต็มเก้า เต็มศูนย์เต็มหนึ่งเต็มสองเต็มสาม ฝากมาเต็มหกเต็มเจ็ดเต็มเก้าเต็มศูนย์เต็มหนึ่งเต็มสองเต็มสี่ ฝากมาเจ็ดตัวเจ็ดแต้ม ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่าน เจ้านี้ก็ฝากมาแนวทางดับแต้มรวมสามตัวบน เจ้านี้ก็ฝากมาดับ แต้มหก ดับแต้มหก ตัวเดียว ดับแต้มหกเต็มเดียวอดีตที่แล้วก็ฝากมาดับแต้มสองเฉียดไป ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย